ป้อนอ้อย
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ ต้องขอบคุณคุณพี่ภูมิใจนะคะที่สนับสนุนอ้อยมา10 มัดนะคะแล้วก็คุณพี่เสาวนีอ้อยสี่มัดกล้วย4 หวีนะคะอันนี้ให้น้องปั๊มมี่
อ้อยสี่มัด
อ้อย10 มัดก่อนลูก
กี่มัดนะ
10วางไว้นี่แหละ วางออกห่างๆโคกหน่อยว่าเขา2 3 4 5 5 5 6มาไม่อันนี้เองอะ
6 7 8
อันนี้ของคุณพี่ภูมิใจนะคะครบแล้วนะคะ10 มัดขอบคุณค่ะต่อไปของคุณแม่คุณพี่สาวนีนะคะ4 มัดนะคะ 2 4ครบเรียบร้อยนะคะ4 มัดนะคะต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่สนับสนุน อ้อยมาทางไลน์นะคะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ ขอให้บริวารโคชสารคุ้มครองนะปกปักรักษานะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังคำปรารถนานะคะ ขอบคุณค่ะต่อไปเราจะเอา กล้วยนะคะให้นะคะ กล้วย4 หวีนะคะนี่ ให้ใคร ให้วาดโอ้ เดี๋ยวแม่ควรจะให้ ใครโค้กนะคะ โค้กสวัสดีครับ ครับ
อุ้ยเชื่อด้วย
เชื่อค่ะน้องไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็ไม่ได้กินค่ะน้อง
แต่อย่าไปหาทำกับพี่ใหญ่นะ <laughs> ไปจ้า
อันนี้จะเอาให้พี่ใหญ่นะคะนี่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่สอง
แบ่ง
เราไปรอที่พี่ใหญ่กัน
พี่ใหญ่มองนะพี่ใหญ่มองรอแล้วเมื่อไหร่จะให้กินสักที
แม่อย่าไปอยู่ใกล้พี่ใหญ่
อันนี้ กล้วยนะคะของคุณพี่สาวนีนะคะ
ทำไมพูดอะไรก็ชอบด่า
อ้าวเอาให้สิควันอดมา
แล้วก็จะเอาอ้อยนะคะให้เราจะให้แค่มัดคนละมัดก่อนนะคะแล้วก็จะเอาไว้กิน
ตอนเย็น
ด้วยนะคะ
แก้ว
เดี๋ยวจับงาโชว์เลย
หาเรื่อง
ว่าเสียง
นางบอก action
ไปก็จะให้พี่ใหญ่นะคะพี่ใหญ่
ส่วนที่เหลือให้พรทิพย์
ไม่ อยากซื้ออยาก อย่าคิดซิทำ พี่ใหญ่ยังกินกล้วยไม่หมดเลย
เรียบร้อยนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนเลยนะคะที่สนับสนุนอาหารป้อนช้างนะคะ ขอบคุณค่ะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสำหรับคุณ พี่ภูมิใจแล้วก็คุณแม่เสาวนีนะคะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ ดูคอนโอ๊ตนั่งมองอะไรใต้ท้องพรทิพย์ นะพรทิพย์ มองอะไรป๋า ป๋า โอ้มองใต้ท้องพรทิพย์นี้ได้เห็นหลายเชือกเลยนะคะดู ลองให้พรทิพย์ไปข้ามรั้วตรงนี้สิข้ามได้เหมือนไพโคกไหมนี่ เปียกคอยเปียกคอยโอ้ยตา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 ย ถอยถอยแฉะมันแฉะมันแฉะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อ FC ทุกท่านเลยนะคะ น้องอลินพยายามไล่ไก่ไม่ให้ไก่เข้ามานู่นอีกตัวหนึ่งอลินนุ่นอยู่ในคอกไก่นู่นเห็นไหมไก่อยู่ในคอกนั่นเห็นไหม พรทิพย์นี้เอาเปรียบกว่าเขาเลย อาบน้ำบ่อยมาก เฮ้ยอากาศมันร้อน อรินมาทางนี้ลูกมาทางนี้ข้ามมาได้ไหมนี่เอ้ยพยายามเหลือเกินน้องอรินเลย อ๋อขอกินน้ำด้วยขอกินน้ำด้วยถอย เบื่อพรทิพย์แล้ว น่ารักมากเลย ดึงสายแล้วนั่น ดึงสายแล้วนั่น <laughs> ต้องดึงสายไปนะคะถ้าไม่ดึงไม่งั้น อารินเอาไปเล่นแน่นอน ดูเบญญาสิบทิศเขาทำอะไรกันเนี่ยพายโค้งนี่หลายใจมากๆเลยนะคะ ดูสิดูสิ แทนพ่อจริงๆเลยนี่ โอ้ยน้องอลินขอน้ำกินหน่อยแม่จ๋าขอน้ำกินหน่อย ขอน้ำกินหน่อยดูสิดูสิ ดึงสายไปได้แล้วดึงไปได้แล้ว <laughs> ดึงไปได้แล้ว <laughs> เฮ้ยเนาะ โกรจนได้เรื่องเลยอลินนี่เอ้ย นี่ตรงนี้แหละหนูจะเล่นน้ำตรงนี้แหละควานออส ขอเล่นน้ำโอ้ <laughs> ดึงไปอีกแล้วดูโอ้ยปล่อยเลย สุดยอดสุดยอด
ว่าจะจ้าว่าอย่างนี้
โอ้ย โอ้ยอยู่ไกลๆอลินนะเดี๋ยวอลินดึงกระโปรงไปนั่นน่ะ นี่ลงนอนดีกว่า นี่ พออาบน้ำเสร็จก็จะไปชุบแป้งทอดนะคะน้องอลิน
มันไม่ด่าปามีดู
อ่ะเอาแบบนี้บอกสบายใจแล้วใช่ไหมนี่ โอ้ โอ้ เฮ้ย แก้มบุ๋มออกนะลูกออกนะออกนะ เล่นน้ำได้ทั้งวันถ้าเกิดมีใครมานี่ต้องเปิดน้ำให้อลินอาบถ้าไม่เปิดให้อลินอาบอลิน โมโหแน่นอน ขอบคุณคุณ พี่ภูมิใจแล้วก็คุณพี่สาวนีนะคะที่สนับสนุน อ้อยป้อนช้างแล้วก็กล้วยนะคะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ สบายไหมอรินสบายไหม โอ้ยระวังเขาเอาขี้ตมใส่เด้อนี่ <laughs> แม่กินน้ำอิ่มหรือเปล่าหรอกน้องอรินดึงสายยางไปเร็วมากเลยหนุนไปอีกแล้วตรงไหนมีสายยางก็ไปเอ้าหนูวิ่งไปเล่นกับพี่ๆเขาแล้ว พี่ๆให้เล่นด้วยไหมดูลูกพายโค้กนะคะดูลูกบักโคกลูกบักโคกขี้ดื้อ น้องอริน โอ้มาแล้วนะคะนี่ตัวไหนเก๋าสุด อลินมาอยู่กับ สิบทิศตัวนี้ น้องเบญจา ไก่เข้าไปแล้วน้องเบญจาจัดการไล่ไก่ออกลูก อะไรมันจะสบายน่ารักขนาดนี้ ปลากระป๋องสามแม่ครัวนะคะนี่
สามอะไร ปลากระป๋อง สองแม่ครัวหนึ่งพ่อครัวเหรอ
คลิปนี้ดีต่อใจมากๆเลยนะคะนี่ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังใจนะคะ ดูน้องเบญญา ขนายงาขนายยาวมากแหลมเปียบเลย แหลมมากเลยน้องอลิน เรียบร้อยแล้วนะคะน้องอลินเรียบร้อย
เหมือนอะไรสักอย่างเลย ไม่เหมือนปลากระเบน
อะไรจะดื้อขนาดนี้น้องอลินนี่
ปลากระเบน
พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย
งวงจะบังเอง
ลูกเฮียโค้กของเรานะคะลูกเฮียโค้ก พ่อยังไงลูกก็อย่างนั้นแหละซ่ามาก โหดูงานะคะแหลมเปียบเลยพายโค้ก
แหลมแต่สั้น
หน้าเหมือนพ่อมาก
ไอ้โคกเหรอ สิบทิศ
พายสิบทิศหน้าเหมือนพ่อมาก โอ้ดึงอีกแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ดึงอีกแล้ว โอ้ยนี่ก็จ้องแต่เอาแต่สายยางนี่แหละนี่ โคก โบกให้สักครั้งที่โบกโคกเอ้ยสิบทิศโบกให้สักครั้งสินี่โบกอลินให้สักครั้งสิ